แล้วรู้ได้ไงฮะรู้ได้ไงว่ามันจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้เออก็อ่านหนังสือมาตามนั้นนะครับ แล้วเศรษฐกิจเนี่ยเคยทำอะไรจริงบ้างฮะฮะไอ้วาทกรรมมึงอะเคยทำธุรกิจอะไรป่ะอ๋อเคยครับที่บ้านมีธุรกิจครับธุรกิจน้ำมันครับน้ำมันอะไรน้ำมันดิบเหรออ๋อน้ำมันน้ำมันรำข้าวครับ น้ำมันรำข้าวน้ำมันพืชเนี่ยนะใช่ครับน้ำมันพืชอ่าแล้วเป็นไงธุรกิจรุ่งเรืองเติบโตดีไหมล่ะอ๋อเจ๊งครับทำแทนพ่อแล้วเจ๊งแล้วครับ มึงบริหารอะไรเนี่ยมึงบริหารแค่น้ำมันรำข้าวมึงยังเจ๊งแล้วมึงจะมาบริหารประเทศได้ไงเวร ก็ไม่เป็นไรครับผมอ่านหนังสือเยอะผมคิดว่าผมทำได้ครับผม อะไรของมึงนะบริหารประเทศเนี่ยมันไม่ใช่การมานั่งท่องตำราไอ้เวรเอาง่ายๆเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยอาวุธหนึ่งอันเนี่ยที่ทหารถืออยู่เนี่ยปืนเนี่ยเขาใช้ยังไงมึงรู้ป่ะเออไม่ไม่รู้ครับใช้ไม่เป็นครับ แล้วมึงรู้ไหมว่าแม่ทัพภาคนู้นกองนู้นกองนี้กองนั้นเนี่ยเขาต้องมีกำลังพลแล้วเขาเขาตั้งจากอะไรรู้ป่ะเออไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมต้องมีไม่รู้เหมือนครับ แล้วมึงรู้ป่ะว่าทำไมต้องเอามีเรือนะมีเรือนะมีเรือดำน้ำมีเรือตรงโน้นนะแล้วไม่ซื้อเรือประมงมาลบเหมือนที่มึงบอกอะเหตุผลของมึงคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับพูดให้ดีๆไปก่อนเลยครับ เนี่ยแม่งประเทศกูนะมานั่งเชื่อไอ้พวกหาเนี้ยโดยที่ไม่รู้จริงนะแล้วก็มานั่งบ่นมานั่งด่าคนทำงานฉันน่ะไม่ใช่คนที่มานั่ง present ไง ไอ้พิธีกรมึงไม่พูดอะไรเลยเหรอให้กูพูดคนเดียวเลยเหรอเนี่ยฮะ
<laughs> ลุงลุงพูดไปเลยค่ะ ลุงลากยาวเลยค่ะ นานนานๆลุงมาที เอฟ ซี รอเยอะเนี่ยค่ะ เอาเลยค่ะ
เออนะนี่บอกให้นะครับ ไอ้ฉันเนี่ยไม่มีเวลามานั่งอธิบายหรอกว่าฉันจะต้องทำอะไรนะฉันทำอะไรบ้างวันๆนะฉันเป็นนายกรัฐมนตรีฉันไม่ใช่โฆษกนะฉันไม่ใช่โฆษก ดังนั้นไอ้หน้าที่ในการไปพูดด้วยให้โฆษกก็ไปฉันมีหน้าที่ไปบริหารประเทศฉันก็มีหน้าที่ในการไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับประเทศไปพัฒนาประเทศฉันยุ่งอยู่ฉันไม่มีเวลามาพูดอะไรพวกนี้หรอก แต่นั้นเวลาฉันพูดไปเนี่ยฉันก็พูดตรงๆแบบนี้นะเข้าใจนะ นะฉันจะเหนื่อยยังไงฉันก็ยอมคิดว่าฉันอยากทำเหรออยากให้ฉันฉันคิดว่าคิดคิดว่าฉันอยากเข้ามาบริหารเหรอฉันไม่อยากมาลองเว้ยมันเหนื่อยนะเว้ยฮะมันเหนื่อย เออถ้าเก่งขนาดนั้นมันทำเองไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาทำเองไหมล่ะปัดสู้เว้ย
ขอบคุณค่ะลุงลุงเหนื่อยไหม
กูเหนื่อยแล้วมันวันนี้มาเยอะเนี่ย อ่ะไปแล้วนะทุกคนขอบใจมากที่มาฟังนะแล้วก็ไม่ต้องไปฟังมันมากไอ้วาทกรรมพรรคพวกเนี้ยนะปล่อยปล่อยแม่งไปเถอะให้ไปอ่านหนังสืออยู่กับ หนังสือแหละนะไม่เคยมีประสบการณ์ จริงนะจะไปแล้วนะคิดถึงนะทุกคนนะรักนะบูจูบูจูบู <laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสองคนค่ะ อ้าวหัวหน้าส้มไปตอนไหนเนี่ย ท่านคะ ไอหัวหน้าพรรคส้มไปไหนล่ะครับ
กูเห็นมันวิ่งหนีออกไปตั้งแต่กูคุยเรื่องทหารแล้วเนี่ย เออแม่งวิ่งหางจุกตูดไปแล้วสงสัยมันไปช่วยเออเขาเรียกอะไรไปไถ่ บริษัทน้ำมันมันอยู่มั้ง
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะท่านพักผ่อนพักผ่อน
โอ้ยยังจะมาเรียกลุงกลับมาอีกพอปล่อยแกไปพักก่อน อืม เออวันนี้ไม่รู้อารมณ์ไหนวะเล่าเรื่องลุงยาวเลยอ่ะ เออไม่รู้ feel ไหนเว้ยนะฮะนี่ลุงขโมย airtime ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> นั่นแหละครับก็มารู้แล้วยิ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มพอลุงพ้นจากวาระนะฮะครบแปดปี ถึงจะได้เห็นว่าลุงทำอะไรไปบ้าง นะว่าลุงตู่นั้นสร้างอะไรไว้บ้างโอ้โหหนังสือประวัติผลงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่เป็น infrastructure โครงสร้างพื้นฐานในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคตนะครับในระดับโลกเนี่ยมีเยอะมากเลย แต่ลุงไม่พูดไงลุงมาพูดอะไรก็ไม่รู้ ทำไมลุงไม่แบบออกมาพูดให้เขาฟังลุงนู่นนี่นั่นเนี่ยก็พอลุงออกมาลุงก็ด่านักข่าว มันก็เลยทำให้คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจผิดและรู้สึกว่า นายกอย่างลุงตู่เนี่ย ไม่น่าอภิรมย์ บุคลิกไม่น่าอภิรมย์อารมณ์ตัวเองก็ดูรุนแรงนะครับควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เบนไปฝั่งนู้น มันก็เลยทำให้ ไอ้พรรคส้มดูดีขึ้นมาเลย ไอ้พรรคส้มดูดีขึ้นมาไอ้พรรคแดงดูดีขึ้นมาเพราะไอ้พวกนี้แม่งนั่งประดิษฐ์วาทกรรมแล้วก็ประดิษฐ์บุคลิกของมันเนี่ย เห็นไหมสุดท้ายเป็นยังไง มีแต่คำประดิษฐ์ โปรเจกต์โครงการที่บอกมากูไม่เห็นแม่งทำสักข้อ ไอ้ฝ่ายค้านไอ้ส้มเป็นฝ่ายค้านกูก็ไม่เห็นมึงจะอภิปรายฝ่ายฝ่ายรัฐบาลสักคัน ฝ่ายค้านแม่งก็ไม่ทำงานไอ้ฝ่ายรัฐบาลแม่งก็ไม่ทำหาอะไรต่างคนต่างไม่ทำกูไม่รู้มีมันทำไมเนี่ย ขอบคุณครับพี่ไดแอนขอบคุณนะฮะจักรวาลสวยงามมากขอบคุณครับพี่ไดแอน ก็นั่นแหละพี่มันก็เลยเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพอมาถึงวันนี้เราก็เลยค่อยๆมีความรู้สึกว่า เฮ้ย กูคิดถึงลุงจู่ๆก็คิดถึงลุง จู่ๆคนไทยก็ลุกรู้สึกคิดถึงลุงซะงั้น ทั้งๆที่ตอนลุงอยู่นี่โอ้ยเมาหมอยด่าแกขำแกนะฮะแล้วก็แบบว่าหมั่นไส้แก แต่พอมาเจอไอ้พวกรัฐบาลชุดที่แล้ว ทำให้คนไทยคิดถึงลุงกันทั้งประเทศ จนไอ้พรรคส้มอ่ะรู้สึกน้อยใจเลยอ่ะว่าการบริหารประเทศของรัฐบาลที่แล้ว บริหารได้แย่มาก แย่ขนาดทำให้คนไทยคิดถึงลุง คือมันเนี่ยชอบประดิษฐ์วาทกรรมไอ้พวกหาเนี่ย ก็มันเป็นจริงไงคนไทยคิดถึงลุงขึ้นมาเลย แล้วเวลาที่จะมีกันแบบว่า เปลี่ยนนายกนะฮะเลือกนายกใหม่ก็จะมีชื่อลุงมา แทรกอยู่ในนี้ตลอด เอาแค่ชื่อมาเนี่ยเรตติ้งขึ้นเลยนะ เรตติ้งขึ้นเลยนะครับ แต่แต่ลุงก็ไม่รู้เรื่องหรอกลุงก็เป็นองคมนตรีอยู่แล้ว เออนะฮะแล้วแล้วคราวนี้ก็เกิดขึ้นว่าเออคนไทยก็เลยคิดถึงลุง แล้วยิ่งมาสืบทอด ดี เอ็น เอ ของลุงภายใต้พรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วทำไม่ได้แบบ ดี เอ็น เอ ของลุง คนไทยก็เริ่มผิดหวังมากขึ้น กับคนเหล่านี้ที่เป็นนักการเมืองแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่ทำงานแบบลุงอ่ะ การเมืองคือการเมือง คือผลประโยชน์ โดยโยนทิ้งทุกอย่างที่เป็นประเทศและส่วนรวม ก็เราก็เห็นสันดานของการเมืองกับคนที่เป็นทหาร ว่ามีความคิดต่างกันมาก นะครับ มันก็เลยทำให้คนไทยคิดถึงลุงมากขึ้น แล้วบัดทีนี้ก็เหมือนมีอีกคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็ม ดี เอ็น เอ ลุง ก็คือแม่ทัพภาคสองเนี่ย ที่มีความ มีความตรงไปตรงมาสุขุมนุ่มลึกแต่แต่บุคลิกคนละเรื่องกับลุงเลยนะ คือถ้าลุงกับแม่ทัพภาคสองคุยกันเนี่ยจะคนละอารมณ์เลยนะคุณรู้ป่ะ ลุงก็จะบอกเลยอะไรฮะไหนไหนไอ้ทหารกองไหนของไอ้ละแวกมันอยู่ตรงไหนฮะ เอาไปเลยนะทหารบุกเลยนะกำลับให้มันได้ภายในสามชั่วโมงให้จบไปตามนั้น ไม่รับเรียบร้อยไม่รับภาคสองมาเอาเลยลุยเลยนะตามนี้นะจัดการเลยนะ ครับครับท่าน ผมเข้าใจ ได้ครับท่านตามนั้นเลยครับผมเข้าใจ คนหนึ่งก็สโลนิ่มอีกคนหนึ่งดุดันเร้าใจโอ้ยกูแล้วแบบอยากให้คู่นี้มาประกบกันจังเลย น่าจะมันมากนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้คนไทยคิดถึงลุง แล้วยิ่งตอนนี้ทหารไปเช็คบินเช็คบินเช็คบินหลายจุดนะครับแล้วมีจุดหนึ่งที่มีประเด็นมากๆคือที่ตราดนึกออกไหมนะที่เทือกเขาบรรทัดนะและรอยต่อชายแดนที่มันมีการทุนจีนเนี่ยมาสร้าง ไอตัวคาสิโนนะฮะเป็นคอมเพล็กซ์ใหญ่เลย แล้วเผอิญดันไปมีถนนสร้าง นะครับเชื่อมจากด่านทางตราดเนี่ยตรงไปที่ ไอตัวคาสิโนและเชื่อมกันเป๊ะๆก็เลยมีคนโจมตีลุงนะครับอ่าผมไม่ได้มาแก้ตัวนะแต่ผมไปหาข้อมูลมาก็มีคนโจมโจมตีลุงว่า ใครล่ะ ใครล่ะที่เป็นนายกรัฐมนตรียุคนั้นน่ะ แล้วใครล่ะที่เป็นนายกยุคนั้นเนี่ย ผมก็เลยแบบอ่ะ มันยังไงวะ ก็เลยไปไปหาดูข้อมูลก็บอกปรากฏว่า มันมีมันมีข่าวในตอนนั้นออกมานะครับว่า พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ของ ของถนนเส้นนั้นน่ะ นะครับที่สร้างเชื่อมระหว่าง เส้นที่ออกจากด่านตราด ตรงไปยัง ละแวก และตรงเข้าไปต่อจากถนนละแวกเข้าไปที่คาสิโนเนี่ย เขาเปิดนะครับเปิดใช้ในวันที่สิบสี่มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นคือวันที่เขาเปิดใช้ นะครับ นะสิบสี่มิถุนายนสองห้าห้าเจ็ด ซึ่งลุงตู่เนี่ย เข้ารับตำแหน่ง ในฐานะนายกรัฐมนตรีในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองห้าห้าเจ็ดครับพี่ สิบสี่มิถุนาห้าเจ็ด ลุงตู่เป็นยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ด มิถุนากรกฎาสิงหาเขาเปิดถนนไปแล้วสองเดือนลุงถึงมาเป็นนายก เข้าใจไหมตามนี้นะ อืมตามนี้ทุกคนเข้าใจยัง <laughs> ใช่ใช่ เอออ่ะ อ่ะมีคนพิมพ์สรุปมาให้ที่อาจารย์สุชาติพูดอ่ะดูตามนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นพอผมไปเห็นเวลาตรงนี้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์บางอย่างอ่ะให้ดูตรงนี้ นะครับมันก็เลยตอบโจทย์บางอย่างได้ว่าอืม เราจะวางวางกระแส แล้วฟังว่าปีนี้ปีนี้แหละปีนี้แหละที่มีถนนเปิดใช้แล้วใครเป็นนายกล่ะปีนี้ไอ้ห่ามึงต้องลงรายละเอียดด้วยว่าเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ เดือนไหนวันที่เท่าไหร่ไม่ใช่มึงเหมาปีไอ้ห่ามึงมึงก็อะไรของมึงเนี่ย เออใช่ไหมพวกพี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็แบบมีมีบางคนบางข่าวมันก็ประโคมเรื่องนี้ซึ่ง ก็ก็อย่างที่เรารู้แหละพี่ว่า ด้วยกระแสของลุงที่ตีกลับมาขนาดนี้กระแสทหารที่กลับมาแรงขนาดนี้นะฮะมันก็เลยทำให้พวก เสรีนิยมไอ้พวกนักการเมืองต่างๆกลัวกระแสของการกลับมาของลุง นะฮะแล้วก็การมากลับมายิ่งใหญ่ของสายทหารกับสายอนุรักษ์นิยม นะมันก็เลยเริ่มจะโจมตีกันด้วยข่าวแบบนี้แหละ ซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นว่าลุงจะออกมาตอบโต้อะไรเพราะลุงก็ไปอีกระดับหนึ่งแล้วในไปอยู่ในสถานะที่สูงขึ้นไปอีกคือระดับองคมนตรี นะฮะ ลุงก็คงมองลงมาแล้วก็นั่งขำอยู่มั้งประมาณนั้นนะ นะคงนั่งขำอยู่ <laughs> ไอ้พวกห่านี้แม่งก็พูดไปเรื่อย ลุงก็คงนั่งดูแบบเอออ่ะพวกมึงอ่ะอ่ะพูดกันไปให้พอไอ้พวกวาทกรรมประดิษฐ์ข่าวกันเข้าไปเอาให้พอเอาให้พอ <laughs> นะก็นั่นแหละอย่างที่เราเห็น ถ้าถามว่า วันนี้หลายคนอาจจะมองอ่ารายการนี้รายการอวยลุงใช่ไหมเนี่ยรายการอวยลุง ผมพูดตามตรงนะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ชอบลุง แล้วผมก็ขัดใจลุงด้วยอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยไอ้ที่เล่าตลกตลกเนี่ยแต่ความเป็นจริงเนี่ยขัดใจแรงกว่านั้นอีกนะ คือ ขัดใจถึงขั้นว่า ในยุคที่ ลุงจะทำดีอะไรก็แล้วแต่แหละ ผมมองไปแง่ไม่ดีหมดเลย เอ่อผมจำหมายเลขของถนนไม่ได้ที่เป็นถนนตัดถนนยกระดับยาวของภาคอีสานนะพี่ที่ผ่านไปทางโคราชผ่านไป ลำตะคองเส้นนั้นเนี่ย M เท่าไหร่นะหกเอ็ดป่ะ เอ็ม หกหนึ่งหรือป่ะ ซึ่งเป็นถนนที่สวยมากและยาวมากแล้วก็ ทำให้การจราจรเนี่ย ภาคอีสานเวลามีเทศกาลเนี่ยจะวิบัติมากเพราะว่ารถติดมหาศาล เอ็ม หก ใช่ไหมเออ เอ็ม หก ใช่ไหมใช่แล้วสวยด้วยมีเส้นนั้นนะ เอ็ม หก ขอบคุณครับ เอ็ม หก เนี่ยตัดเข้าไปนะฮะแล้วก็ อยู่เหนือป่าไม่ได้ไปละไม่ได้ไปถางป่านะอยู่บนป่าอีกทีนึงอ่ะแล้วก็มีบนภูเขามีกังหันอะไรต่างๆพวกเนี้ย สวยและใหญ่มากแต่ตอนนั้นนะผมอคติคือผมยังไม่ชอบลุงไงตอนเขาสร้างถนนยังไม่ชอบ ผมก็เมาส์มอยเวลาขับไปแล้วเห็นถนนแล้วผมก็แบบไอ้คนอคติอ่ะแม่งก็จะหาแต่เรื่องอคติมาพูดนึกออกปะขนาดผมเนี่ยผมก็ยังแบบว่า สร้างทำไมเนี่ยกินงบอีกแล้วเนี่ยคนจะคิดอย่างนี้ถูกปะโดนเป่ามา เราเราก็จะคิดอคติแบบไงสร้างทำไมกินงบอีกแล้วเนี่ยแล้วสร้างเนี่ยเมื่อไหร่จะเปิดใช้ปิดอยู่นั่นแหละเนี่ย เออคนที่มีความคิดลบและอคติมันก็จะคิดแต่เรื่องอคติแบบนี้โดยไม่ฟังเหตุผลว่า มันมีประโยชน์ขนาดไหน นอกใช่ไหมฮะเออ เอ็ม หก เอ็ม หก แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งที่แบบสวยมากที่ไปทางกาญจนบุรีซึ่งเขาบอกว่าเป็นถนนที่สวยติดอันดับโลกเลยนะในถนนยกระดับทางกาญจนบุรีอ่ะอันนั้นผมจำไม่ได้ว่าชื่อถนนอะไรอันนั้นสวยมาก และยาวมากนะพี่ ใช่ มันเป็นโครงการที่เชื่อมกันหมดเลยอะนะฮะแล้วก็เป็นเป็นยุทธศาสตร์ชาติเลยในการที่จะพัฒนาความเจริญโดยวางโครงสร้างพื้นฐานไว้ นึกออกไหมฮะทั้งในอากาศบนบกนะครับ ทางน้ำ ถูกเชื่อมกันหมดเลย นะฮะถูกเชื่อมกันหมด เป็นภาพใหญ่มาก แต่ลุงไม่ไม่เล่าให้ฟังทางทีวีไง ผิดตรงลุงไม่เล่าตรงทีวีลุงไปด่านักข่าวอยู่นั่นแหละ เออเส้นเส้นไปการนี้คือ เอ็ม แปด ใช่ไหมเออ เอ็ม หก นี่ไปอีสานทางไปทางการเนี่ย เอ็ม แปด คือพี่ลองไปไปดูแบบนี้แหละผมไปดูวันนั้นเนี่ยนะน้องฟ้าครามเขาเป็นทหารนะเป็นผู้กอง แล้ววันหนึ่งเขาก็ไปหยิบหนังสือเล่มนึงมา เป็นผลงานของลุงเล่มเบลเล่มเบลเล่มเลยฮะ แล้วเขาก็เปิดอ่านเปิดอ่านทีละโครงการให้ฟังโคตรเยอะอะแล้วเป็นโครงการที่ทำไปแล้วด้วยนะไม่ใช่แบบว่า วางแผนที่จะทำแต่ทำเสร็จแล้ว นะครับทำเสร็จแล้ว แล้วเป็นโครงการที่ยังไม่เคยมีใครทำเยอะขนาดนี้มาก่อนในฐานะนายกรัฐมนตรี นะฮะ ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยลุงไม่ประชาสัมพันธ์ไง ลุงไม่ประชาสัมพันธ์ไงแล้วไม่มีใครรู้ แล้วก็ไอ้พวกที่ไม่ทำอะไรมันก็ขโมยขโมยข้อความขโมยซีนไปไปวาทกรรมจนคนสนใจฝั่งนู้นหมดแล้วคนไม่สนใจผลงานลุงเลยก็เห็นแต่บุคลิกแกก็ไปประเมินกันแล้ว พอมาถึงวันนี้ เราคิดถึงลุง วันนี้เป็นวันแรกที่อาจารย์สุชาติพูดถึงลุงเยอะขนาดนี้นะวันนี้เราคิดถึงลุง คิดถึงผลงานของลุง แล้วก็คิดถึง ความรักประเทศชาติและเสียสละ เพื่อประเทศชาติของลุง ซึ่งวันนี้เราหาไม่ค่อยได้จากนักการเมือง นะครับ นักการเมืองทุกวันนี้มีแต่ประดิษฐ์วาทกรรมแล้วก็ไม่เคยทำอะไรเลยให้กับประเทศชาติ ประเทศถอยลงถอยลงถอยหลังไปเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่า คิดถึงผู้ชายคนนี้ ที่ชื่อว่าลุงตู่นะครับ เออนะฮะถนนอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะผมว่าพวกพี่ในห้องนี้ก็น่าจะ คิดคล้ายๆผมมั้ง นะพวกเราเคยพวกเราเคยไม่ชอบลุงกันมาทั้งนั้นแหละแล้วเราพวกเราก็เคยแบบแอบกระแนะกระแหนด่าลุงด้วยก็มีนะครับอันนี้พูดกันตรงๆนี่คือเรื่องจริงไง จนกระทั่งเรามารู้ความจริงเนี่ยผ่านไปแปดปีสิบปีนึกออกไหมครับพี่เราถึงมารู้ว่าโอ้โหลุงทำอะไรไว้มั่งเยอะแยะเนี่ยแต่ลุงไม่ใช่คนที่จะมา นั่ง present ตัวเอง นอกใช่ไหมอืม ขนาดกับนักข่าวลุงยังไม่คุยเลย ท่านคะท่านคะวันนี้จะทำอะไรอ๋อเรื่องของฉันนะฉันจะเข้าสภาฉันจะเข้าไปทำงานแล้วนะพวกเธอก็คุยกับหุ่นฉันไม่ละกันฉันยุ่งอยู่ฉันรีบแค่นี้นะ <laughs> <laughs> เนี่ยเนี่ยลุงตู่ เออเออเออนะครับอุ้ยถ้าเกิดผมทำคลิปแล้วตัดช็อตเฉพาะช่วงคุยเรื่องลุงเนี่ย โพสต์ไปนี่ ผมจะโดนลุมลุมสกรรมไหมวะ กูว่าทัวร์ลงคลิปกูแน่ๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้น <laughs> พวกพี่ช่วยกันนะช่วยกัน เออแต่มันก็เป็นเออมันก็มีแต่ช็อตฮาๆนะนะครับ อ่ะนะครับโอ้ยสามทุ่มแล้วเร็วจังคุยแป๊บเดียวสามทุ่มแล้วนะทุกคน <laughs> ช่วยกันช่วยกัน อืม เอา โอ้ยวันนี้สนุกดีนะครับวันนี้ รู้สึกว่าไม่เครียดอาจารย์สุชาติไม่เครียด กินข้าวอิ่มนั่นแหละเลยไม่เครียด <coughs> เออพี่ๆเดี๋ยวผมดูกัน ผมดูกันนิดนึง เอ้ย พี่ อันนี้